วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องเครื่องเชื่อมนะครับ แบบ inverter นะ เป็นระบบ 2 in 1 นะครับ ตัวนี้ ราคา1,000กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไง ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Inn tech นะครับ Inn tech ที่กล่องเขียนว่าเป็นแบรนด์ของ Japan เลยนะครับ แต่ราคา 1,370 กว่าบาทนะ ตัวนี้ที่ได้มา โอเค เดี๋ยวขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งครับ ห่อมาดีนะครับ ตัวนี้เขาขนส่งผ่านส่งพวกเคอรี่นะพวกนะครับ ราคาที่ได้มาจะเห็นว่ารุ่นนี้มันมี 3 เวอร์ชันนะ มี MMA 650S MMA 700S แล้วก็ตัว MMA 990S นะ ตัวที่เราได้มาคือตัวสูงสุดเลยนะครับ มันราคามันจะเริ่มตั้งแต่ 800 กว่าบาทนะ แต่ตัวนี้ที่ดูก็คือเอาราคาสูงสุดนะครับ คุณสมบัติมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันนะครับ แบบ 2 in 1 2 in 1 ในที่นี้ก็คือมันเชื่อมแล้วก็มันชาร์จแบตได้ด้วยนะ ชาร์จแบตก็เอามาชาร์จพวกมือถือ มันจะมีช่อง USB เห็นไหมเขาก็ออกแบบมาดีนะครับ ช่องนี้เอาไว้ทำอะไร บางทีเราเชื่อมอยู่แบตโทรศัพท์หมดชาร์จไปด้วยได้นะครับ ชาร์จลำโพงชาร์จอะไรอ่ะ มันจะมีช่องเสียบ USB 5 โวลต์ 2 แอมป์เห็นไหม2ช่องนะครับสำหรับชาร์จพวกโทรศัพท์ลำโพงหรืออุปกรณ์บลูทูธต่างๆเห็นไหมหน้าจอแสดงผลแบบ Dual Screen นะครับ2หน้าจอฟังก์ชันการใช้งาน 3 ปุ่มนะ ตัวนี้มีระบบการเชื่อมแบบ ARC Fox นะครับ กระแสไฟเสถียรก็คือมันมีระบบ Hot Start อ่ะ มันจะเป็นไฟเลี้ยงนะครับทำให้เวลาเราเชื่อมแล้วมันไม่สะดุดนะอันนี้คือคุณสมบัติที่เขาแจ้งมานะครับ แล้วก็รองรับลวดเชื่อมขนาด 1.64 แล้วก็รองรับไฟ 220 โวลต์ ก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับ แกะกล่องออกมามีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยครับ ตัวสูงสุดนะที่เราได้มา อันนี้ถ่ายจากกล่องนะครับ990S นะครับ 1,370 บาท 74 บาทนะ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะ ราคาส่งก็ถ้าใช้โค้ดก็อาจจะส่งฟรีนะครับ ถ้ามีค่าส่งก็จะ100กว่าบาทอ่ะมาดูของในกล่องครับ นี่ตัวนี้ถุงมือครับ ถุงมือเชื่อมนะครับก็ตามสภาพนะครับ ของแถมตัวนี้แปรงลวดครับ เอาไว้ขัดงาน เวลาเราเชื่อมเสร็จเนาะเคาะขี้สแลกมันออกแล้วก็ขัดคู่มือครับใครไม่เข้าใจก็อ่านคู่มือประมาณเนี้ยตัวนี้สายเชื่อมนะครับ มันก็จะมีสายกาวแล้วก็สายเชื่อมนะครับ ยาว 10 เมตร นี่พระเอกเราตู้เชื่อมนะครับอ๋อมีแว่นตา แว่นตาเป็นแบบออโต้นะครับ แถมมานะเนี่ยครับ เป็นแว่นตาออโต้มีกระเป๋าใส่อย่างดีเลย นี่แว่นตาเท่ซะด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่เชื่อมก็ขับมอไซค์ไม่รู้ว่าได้เปล่านะครับ แต่แว่นตาสวยมากเลย โอเคอ่ะมาดูตู้เชื่อมครับ คุณภาพในการเชื่อมเดี๋ยวต้องไปลองทดสอบกันดูนะครับ ตู้เชื่อมนี่ก็ห่อมาอย่างดีนะครับ สายยาว 10 เมตรนะ ตัวนี้ นี่ตัวเชื่อมนะครับ เวลาใช้ก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่เสียบสายเลยนะครับ เสียบกับปลั๊กไฟบ้านอะไฟบ้านที่เป็นปลั๊กทั่วไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้มันก็จะมีช่องเสียบช่องขันสายเข้านะ ฝั่งหนึ่งก็เป็นกาว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบวกนะครับ มันจะมีดำกับแดงเห็นไหมนะครับ แล้วก็ขันตามเลยครับ ด้านหน้ามันก็จะมีให้เห็นเห็นไหมนะครับ ฝั่งหนึ่งสีแดงฝั่งหนึ่งสีดำนะครับ ตรงที่ขันเข้าก็ขันให้มันตรงเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สวมใส่แล้วก็ขันเข้าไปครับ ดันให้ตรงล็อกแล้วค่อยขันนะครับ โอเค สักครู่นะครับ พอดีผมเป็นคนถ่ายนะครับ ให้อีกท่านหนึ่งเป็นคนแกะกล่องทดลองนะครับ ดังนั้นอาจจะขลุกขลักหน่อย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นการพากย์นะครับ พากย์ทับ เพราะว่าตอนที่ทำทดสอบเครื่องเนี่ย เสียงคุยกันดังมากนะ ผมก็เลยต้องมาพากย์ทับอีกรอบหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็ขันกาวครับโอเค เดี๋ยวเราขันเสร็จตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเชื่อมลองดูเลยนะครับ ถ้าไหนที่จะซื้อมาใช้งานก็ดูเป็นแนวทางนะครับ จะรีวิวให้ดูนะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ เนี่ยเราก็แค่เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด ด้านหน้าก็จะมีตัวปรับนะครับ ปรับความแรงของกระแสไฟนะครับ มี2หน้าจอ ตัวหนึ่งก็ปรับไฟเลี้ยงนะครับ เป็น hot start นะครับ ปรับเกี่ยวกับความแรงของกระแสไฟนะครับ ช่อง USB ที่อยู่ด้านหน้าเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็น power bank ในตัวพูดง่ายๆนะ แต่น่าจะไม่มีตัวเก็บไฟไม่มีแบตนะในนั้นนะครับ แต่เวลาใช้เราก็ต้องเสียบปลั๊ก แต่ว่ามันจะเป็นตัว inverter มันเป็นตัวแปลงกระแสไฟนะครับ โอเค หลังจากเราตั้งค่าเสร็จตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบเชื่อมทีนี้นะครับ ลองทดสอบเชื่อม ในการเชื่อมเราก็ต้องลองปรับกระแสนะครับ ปรับกระแสปุ่มอะทั้ง3ปุ่มที่มันให้มาเนี่ยนะครับ ความแรงของกระแสไฟนะครับ ตัว hot start แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองปรับเล่นเอานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ใช้งานครั้งแรกเหมือนกัน ตัวนี้ที่รีวิวให้ดูไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ผมสั่งมานะ สั่งมาใช้นะ เพื่อนที่กำลังแกะกล่องเนี่ยเขาสั่งมาใช้ก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับ เผื่อท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ที่หาเครื่องเชื่อมรุ่นนี้จะได้ดูเป็นแนวทางว่าเวลามันใช้งานใช้ยังไงนะครับ แล้วคุณภาพโอเคไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้เราก็ปรับกระแสไฟตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเชื่อมกันดูเลยครับทีนี้นะครับนี่ที่ได้โอเค ตอนนี้เตรียมงานเรียบร้อยนะแจ็คก็ใส่แว่นตาอยู่นะเนี่ยแว่นตาออโต้เห็นไหมนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับงานที่เชื่อมออกมา แต่ถ้าใส่แว่นตาแบบนี้มันมีข้อเสียก็คือแสงมันจ้านะครับ มันจะทำให้หน้าลอกได้นะ ถ้าเชื่อมแบบนี้ตลอดยาวนานนะดังนั้นถ้าเป็นแบบจับจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันก็สะดวกนะสะดวกแต่ว่ามันมีข้อเสียครับ แสงมันจ้ามันอาจจะทำให้ผิวหนังเรามันลอกได้นะครับ อันนี้ต้องระวังในการทำงาน ถ้าทำจริงๆนะ อันนี้คือเขาทดสอบนะครับ ทีนี้ลองเชื่อมแบบลากยาวลองดูนะครับ ว่างานที่ออกมาจะเป็นยังไง ดูว่าตู้เชื่อมนี้ work แค่ไหนนะครับ ราคา1,000กว่าบาทนะ รุ่นนี้มีราคาตั้งแต่800กว่าบาทจนถึง1,374 บาทนะ ตามที่ถ่ายภาพให้ดูเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นช่างเชื่อมนะครับ พอดีเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ด้วยกันนะครับจะเป็นคนสอนแผนกช่างเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะ หลังจากเชื่อมตัวนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเคาะเอาตัวขี้สแลกมันออกมาดูว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เชื่อมแบบลากนี่ถือว่าโอเคนะ ดูผลงานนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายชัดๆให้ดูนะครับ นี่เป็นไงนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ สวยงามเลยทีเดียว โอเคนะครับ ท่านไหนที่มาดูรีวิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับในช่องนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้แค่รีวิวให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ